วันนี้จะพาลูกชายไปเที่ยว เดี๋ยวเราขึ้นรถไทม์ มอกะ เราต้องใส่ปากก่อนนะลูก ก่อนขึ้นรถ เรามาเก็บพุนไหนไหนดูดูหน้าตาพุนนี่ <laughs> นั่งรถมาเก็บพุน
ใครใครใคร
เปล่าถ่ายวิดีโอไว้
อ๋อ
Prochaine station, Gabriel Fauré, Muse.
มันบอก
นี่ดกมากดูดูความดกของนาง
มันมันมันตะคอกใจอ่ะทำไมไม่โทรนัด
เห็นไหม
ไม่เอานัดบอกจะมาอย่างนี้ได้ยังไง
ดกจริง
อ่ะแล้วแล้วแฟนก็เลยบอกคนไข้ไม่มีแล้วทำไมตรวจไม่ได้
ๆ ดกมาก
เขาบอก ทำไม่ถูกธรรมเนียมต้องโทร ต้องมีนัดบอกโอ้งั้น
<laughs> อันนี้มาถ่ายรูปก่อนเลย
ถ่ายรูปไว้ก่อนเนี่ย
<laughs> เต็มไปหมดเห็นไหม มีผู้ผู้ร่วมทางมะก้าไม่เคยช่วยแม่เก็บเลย
อ่ะ
อันนี้ผู้ไม่อยากได้ดูเต็มมือเต็มไม้เต็มมือ